สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมให้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่เคล็ดลับนะครับมันมีแต่วิธีปฏิบัติเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถ้าทุกคนนำไปปฏิบัติตามที่ผมพูดทุกคนก็จะเห็นผลลัพธ์แน่นอนนะครับผมโอเคทีนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับเรื่องของการเรียนเขียนโปรแกรมว่าเราจะทำความเข้าใจมันได้ไวๆยังไงนะครับมีคนถามผมมาเยอะมากนะเรื่องนี้นะครับผมก็มักจะตอบเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะครับที่มีคนมาถามนะครับผมอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้นะฮะก็คือในการที่ทุกคนจะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับหรือว่าทุกคนจะเรียนรู้อะไรก็ตามเนี่ยนะครับทุกคนจำเป็นที่จะต้องมีนิสัยสองอย่างเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือความอดทนนะครับและก็ความสม่ำเสมอนั่นเองนะครับซึ่งไอ้สองอย่างเนี้ยนะครับมันจะเป็นคีย์หลักสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ทุกคนเรียนรู้อะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเขียนโปรแกรมหรือว่าเรื่องอื่นๆได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสองอย่างนะครับจำไว้เลยก็คือความอดทนและก็ความสม่ำเสมอนั่นเองนะครับตรงเนี้ยทุกคนจะต้องมีนะครับทีนี้นะครับผมจะมีเรื่องย่อยอีกที่ผมอยากจะมาพูดถึงนะครับว่าถ้าเราอยากจะเรียนรู้การเขียนโค้ดได้ไวขึ้นเนี่ยเราจะต้องมีอะไรอีกบ้างนะครับนอกจากความอดทนแล้วก็ความสม่ำเสมอนะครับผมเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของความเข้าใจนะครับตรงเนี้ยนะครับผมอยากจะแนะนำทุกคนว่าเวลาทุกคนจะเรียนรู้นะครับการเขียนโปรแกรมนะครับแน่นอนว่าทุกคนจะต้องเข้าใจโค้ดนะครับอย่าเพิกเฉยต่อโค้ดที่เราเนี่ยเรียนนะครับผมซึ่งเวลาทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้นะครับในเรื่องของคอนเซปต์ต่างๆนะครับในการเขียนโปรแกรมแน่นอนว่าในครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับมันอาจจะเข้าใจประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจเลยในการที่เราทำความเข้าใจมันครั้งแรกนะครับตรงเนี้ยก็อยากให้ทุกคนนะครับทบทวนมันซ้ำๆนะครับผมก็คือพยายามที่จะทำความเข้าใจมันนะครับแล้วเวลาที่ทุกคนเข้าใจโค้ดแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็จะรู้ว่ามันไม่มีเวทมนต์อะไรนะครับในการเขียนโปรแกรมเราจะต้องเข้าใจโค้ดว่ามันทำงานยังไงนั่นเองนะครับตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทฤษฎีก็ตามนะครับหรือว่าเรื่องของการปฏิบัติก็ตามนะครับทุกคนจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับโค้ดที่เราเขียนนั่นเองนะครับควรที่จะสนใจโค้ดนะครับผมว่ามันทำงานยังไงนั่นเองนะครับวิธีผมเนี่ยผมจะชอบอ่านั่งอ่านนะครับเวลาผมไปเจอโค้ดที่ยังไม่เคยเจออะไรเงี้ยมันเป็นเทคนิคใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามนั่งอ่านนั่งดูว่าฟังก์ชันแต่ละตัวมันทำงานยังไงนะครับตั้งแต่บรรทัดแรกนะครับไล่ลงมาเลยนะครับผมพอเวลาที่ทุกคนเข้าใจโค้ดแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะไปเรียนรู้หัวข้อใหม่ๆได้นั่นเองนะครับอยากแนะนำทุกคนว่าควรที่จะทำความเข้าใจจากเรื่อง basic พื้นฐานก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขยับไปทำความเข้าใจเรื่องที่มัน advance ขึ้นนะครับที่เป็นขั้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการทำความเข้าใจโค้ดนะครับมาดูเรื่องที่สองนะครับทุกคนเรื่องที่สองเนี่ยก็คือการจดบันทึกนะครับหรือว่า make notes นั่นเองนะครับตรงเนี้ยนะครับเวลาที่ทุกคนไปเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับแล้วทุกคนเนี่ยอยากจะเข้าใจหรือว่าจับประเด็นนะครับสำคัญที่เราเรียนรู้ได้เนี่ยนะฮะผมแนะนำว่าทุกคนอาจจะจดบันทึกไว้ก็ได้นะครับป้องกันว่าเราลืมหรือว่า เราอาจจะได้กลับมาทบทวนมันใหม่ได้นะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีทักษะเรื่องของการวาดรูปอะไรแบบนี้นะครับคือจริงๆไม่ต้องวาดสวยมากก็ได้นะครับผมมักจะเห็นโปรแกรมเมอร์บางคนก็ทำเหมือนกันก็คือเขาจะจดบันทึกไว้ใน iPad นะครับอย่างเช่นเรื่องของฟังก์ชันหรือว่าโค้ดการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยว่ามันทำงานยังไงนะครับก็คือวาดให้มันเป็นรูปภาพออกมาเพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพนะครับว่าการทำงานของโค้ดนะครับมันทำงานยังไงนั่นเองนะครับซึ่งการจดบันทึกเนี่ยนะครับก็จริงๆมันจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่เราไม่เข้าใจนะอาจจะเป็นพวกคำศัพท์ต่างๆนะครับเป็นโค้ดต่างๆเป็นหัวข้อต่างๆที่มันเป็นเรื่องใหม่ที่เราอยากจะทำความเข้าใจนะครับก็สามารถจดบันทึกได้นะครับผมจากนั้นมาดูเรื่องสุดท้ายนะครับทุกคนนั่นก็คือเรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สามนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการฝึกฝนนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับนอกจากทุกคนจะมีความอดทนแล้วก็ความสม่ำเสมอแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องฝึกฝนด้วยแน่นอนว่าการฝึกฝนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่เราจะต้องทำนะครับซึ่งการฝึกซ้อมหรือว่าการฝึกฝนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากที่เราเก่งแล้วนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นต่างหากนะครับตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะครับฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอนะนะครับไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าเออเราเก่งแล้วเรารู้แล้วอะไรเงี้ยนะครับบางครั้งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ฝึกฝนนะและทุกคนทิ้งช่วงไปนานเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะลืมมาได้เช่นกันนะครับดังนั้นพวกทักษะพวกเนี้ยนะครับมันจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับคำแนะนำของผมก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนไปเจอเรื่องใหม่ๆนะครับที่ทุกคนยังไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยนะครับผมอยากให้ทุกคนฝึกฝนจนทุกคนรู้สึกว่าทุกคนคุ้นเคยกับมันนะครับเพราะปัญหาเดียวเลยที่ผมมักจะสังเกตเห็นนะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนเลยก็คือทุกคนเนี่ยมักจะฝึกยังไม่มากพอนะครับแล้วพอทุกคนฝึกไม่มากพอเนี่ยทุกคนก็จะเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมานะครับไอ้ความไม่มั่นใจตรงนั้นเนี่ยก็คือมันเกิดมาจากที่เราเนี่ยยังทำความเข้าใจมันไม่มากพอฝึกฝนไม่มากพอนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้เวลาฝึกฝนมันซ้ำๆซ้ำๆจนเราเข้าใจจนเราคุ้นเคยกับมันเนี่ยเราก็จะไม่กลัวมันนั่นเองนะครับผมโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคำแนะนำให้กับทุกคนนะครับสำหรับวิธีการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมให้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้บอกเลยว่ามันไม่มีเคล็ดลับนะนะครับก็ตรงนี้เป็นเรื่องของการฝึกฝนล้วนๆเลยนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเราล้วนๆนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะครับต่อให้มีโค้ชเก่งๆมาสอนเรานะครับแต่เราเนี่ยยังเป็นคนที่ขี้เกียจนะครับเป็นคนที่ไม่อยากจะฝึกซ้อมด้วยตัวเองเนี่ยเราก็ไม่มีทางที่จะเก่งขึ้นได้นะครับดังนั้นตัวเราเองสำคัญที่สุดนั่นเองนะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ